มารดาไกอา ลูกๆที่รักของแม่ แม่คือมารดาไกอาดาวเคราะห์ของแม่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณ แม่มีตัวตนอยู่มาตั้งแต่ก่อนที่มนุษย์จะถือกำเนิดบนโลกใบนี้ มีอายุกว่า หกพัน ล้านปีแล้ว แม่มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวใต้ดินในอวกาศรอบดาวเคราะห์นี้ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกและไกลออกไปกว่านั้นเนื่องจากแม่เชื่อมโยงกับจักรวาลดังที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ฉันได้เสด็จสู่สวรรค์เมื่อกว่าสี่ปีที่แล้วสู่มิติที่ห้า และกำลังรอให้อารยธรรมมนุษย์ตามมาให้ทันนี่เป็นเหตุผลเดียวที่เมทริกซ์สามมิตินี้ยังคงมีอยู่ มิฉะนั้นมันคงหายไปจากโลกนี้โดยสิ้นเชิง แม่มาที่นี่ในวันนี้เพื่อชี้นำและปลุกเร้ามนุษยชาติให้ตื่นขึ้นด้วยการให้พวกเขาเห็นความจริงได้ชัดเจนขึ้นช่วยเหลือในกระบวนการเสด็จสู่สวรรค์ในฐานะมนุษย์ที่คิดไม่ตกเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขากำลังมีพฤติกรรมเชิงลบมากมายที่เกิดจากความมืดสะสมมานานหลายคนโกรธและชอบที่จะด่าทอ สาปแช่งและแสดงท่าทางเชิงลบต่อกันภาษาหรือพฤติกรรมประเภทนี้มีการสั่นสะเทือนต่ำและมาจากพวกคนชั่วร้ายอารมณ์เชิงลบทั้งหมด เช่นความโกรธเกรี้ยวความเกลียดชังความอิจฉาความเห็นแก่ตัวความกลัวความขมขื่นความหดหู่และอื่นๆมาจากความชั่วร้ายและไม่มีอะไรอื่น วิธีที่เร็วที่สุดในการลดความถี่ของคุณคือการแสดงความโกรธและความกลัวซึ่งเป็นพิษต่อร่างกายมนุษย์ทำลายความสงบสุขภายในและความสามัคคีและหล่อเลี้ยงวิญญาณเชิงลบหลายคนยังคงสนับสนุนความมืดในความเป็นจริงนี้เช่นรัฐบาลชั่วร้ายของอิสราเอลยูเครนและอเมริกาการหลับตาต่อความจริงที่ชัดเจนแก้ตัวและแต่งเรื่องเชิงบวกเกี่ยวกับการกระทำเชิงลบของพวกเขาจะไม่เปลี่ยนความจริงเกี่ยวกับพวกเขา ก่อนและเมื่อการยกระดับจะเกิดขึ้นที่นี่วิญญาณฝ่ายมืดจำนวนมากจะถูกลบออกและเปลี่ยนเป็นรูปแบบฟองอากาศที่ส่งไปยังจิตสำนึกสากล พวกเขาจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทบทวนการกระทำเชิงลบที่ทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่นๆในชีวิต วิญญาณเชิงลบที่เหลือจะถูกลบออกจากการดำรงอยู่โดยสิ้นเชิงโดยการรับใช้ความมืดในชีวิตมากเกินไป ผู้สนับสนุนมนุษย์ทั้งหมดของพวกเขาจะไปที่มิติที่ต่ำกว่า มิติที่สองและต่ำกว่าจะไม่มีปริศนาหรือความประหลาดใจใดๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้และจะไม่มีการยอมรับข้อแก้ตัวใดๆ เนื่องจากเป็นการตัดสินใจอย่างมีสติในแต่ละวันเพื่อสนับสนุนพวกฝ่ายมืดไม่ใช่เรื่องยากที่จะหาคำตอบว่าอะไรคือความชั่วร้ายในโลกของคุณ ความจริงอยู่ที่นั่นเสมอและไม่ใช่เรื่องยากที่จะค้นหาในยุคสมัยใหม่ของคุณ มันเหมือนกับประภาคารที่ล้อมรอบด้วยความมืดในตอนกลางคืนซึ่งคุณสามารถมองเห็นได้อย่างง่ายดาย หากคุณเลือกที่จะมองเห็น มิฉะนั้นคุณก็แค่เดินอย่างตาบอดไปหาคำโกหกอีกเรื่องที่ฝ่ายมืดนำเสนอมนุษย์จำนวนมากยังคงกินเนื้อสัตว์ บนโลกใบนี้และชอบที่จะหาข้อแก้ตัวให้กับมันนั่นเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติและมนุษย์ก็ทำเช่นนี้มาโดยตลอดทั้งหมดนี้ไม่เป็นความจริงการเห็นสัตว์นกและปลาหายใจและใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อทำลายการดำรงอยู่ของพวกมันโดยเจตนาเพื่อจะกินพวกมันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมชาติ สิ่งนี้มาจากความมืดเท่านั้นและไม่มีอะไรอื่นสัตว์กินกันเองเท่านั้นเพราะพวกมันสะท้อนถึงจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์เนื่องจากพวกมันเป็นสัตว์ที่มีอิทธิพลเหนือกว่าในความจริงนี้ ถึงอย่างนั้นก็มีนักล่าจำนวนจำกัดเท่านั้นที่ล่าเหยื่ออื่นๆยิ่งมีขนาดใหญ่และสูงเท่าไรอย่างเช่น ช้างฮิปโปแรดควายยีราฟกอริลลาม้าวัวอูฐมูสควายป่านกกระจอกเทศนกอีมูนกคาสโซวารีและอื่นๆก็ยังกินแต่พืชเท่านั้น หากมนุษย์ร่วมกันหยุดกินเนื้อสัตว์อาณาจักรสัตว์ก็จะหยุดกินเช่นกันมนุษย์กลุ่มแรกที่ถูกสร้างขึ้นโดยแอนนูนากิไม่ใช่ผู้กินเนื้อสัตว์พวกเขากินแต่อาหารมังสวิรัติเท่านั้น หลายๆคนยังคงคิดว่าแอนนูนากิเป็นปีศาจซึ่งเป็นคำโกหกอีกประการหนึ่งที่มาจากฝ่ายมืดเนื่องจากประชากรมนุษย์ยอมรับข้อมูลเท็จได้อย่างง่ายดายแต่กลับต่อต้านหรือปฏิเสธความจริงอย่างสิ้นเชิง มนุษย์ใช้เงินและทรัพยากรน้อยมากในการช่วยเหลือคนจนและผู้ขัดสนเมื่อเทียบกับกองทหารและอาวุธพวกเขายังใช้เวลาจำนวนมากในการสร้างอาวุธที่อันตรายที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อทำร้ายสิ่งมีชีวิตต่างๆให้ได้มากที่สุดแทนที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขสงครามและความขัดแย้งมีอยู่จริงในโลกของคุณ เพราะทหารมนุษย์เลือกที่จะใช้อาวุธต่อสู้กันเองและทำตามคำสั่งของผู้นำฝ่ายมืดอย่างไม่ลืมหูลืมตา ซึ่งสนใจแต่ตัวเองและบ้าอำนาจเท่านั้นเนื่องจากทหารส่วนใหญ่ที่ต่อสู้ในสนามรบไม่ใช่ฝ่ายมืด พวกเขาจึงไม่เสี่ยงชีวิตและไม่ส่งสมาชิกในครอบครัวไปสู้รบ แทนที่จะปล่อยให้มนุษย์ต่อสู้กันเองในสงครามไร้ความหมายซึ่งไม่เคยนำมาซึ่งสันติภาพที่ยั่งยืนเช่นเดียวกับที่มนุษย์ยินดีที่จะเสียสละชายและหญิงในประเทศของตนเองนับล้านในสงครามและความขัดแย้ง หรือหลบหนีออกจากประเทศของตนเป็นจำนวนนับล้าน เมื่อเผด็จการเข้ามามีอำนาจแทนที่จะกำจัดผู้นำฝ่ายชั่วร้ายเพียงคนเดียวออกจากอำนาจมนุษย์มักจะมีพลังในการไม่ทำตามคำสั่งของผู้ควบคุมความมืดและเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้ดีขึ้นโดยนำยุคทองของไกอามาแต่พวกเขาปฏิเสธที่จะใช้เสรีภาพของตนเนื่องจากไม่มีการสนับสนุนอย่างแข็งแกร่งจากวิญญาณที่นี่ พวกเขามักจะรอคอยผู้ช่วยชีวิตหรือพระเมสสิยาที่จะมาช่วยพวกเขาระบบทาสของเงินไม่สามารถดำรงอยู่ได้หากไม่มีผู้เข้าร่วมโดยเต็มใจระบบการเงินเชิงลบอาจหยุดดำรงอยู่ได้ในช่วงเวลาสั้นๆหากประชากรมนุษย์หยุดใช้เหตุผลหลักที่ระบบนี้ยังคงอยู่ก็คือมนุษย์ไม่ได้สามัคคีเป็นหนึ่งเดียวและพวกเขายังคงบูชาเงินเมื่อไม่นานนี้เกิดการปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่ที่เกาะฟลอเรสประเทศอินโดนีเซีย สาเหตุเกิดจากหลายสาเหตุ เป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่น ตั้งอยู่ใต้แผ่นเปลือกโลกที่เคลื่อนที่และจากการระเบิดครั้งใหญ่ที่อยู่ข้างใต้ กองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่ส่งผู้บัญชาการวีริลลอนไปทำลายฐานชีวภาพขนาดใหญ่ใต้ดิน กำลังเตรียมทดสอบไวรัสตัวใหม่เพื่อปล่อยให้มนุษยชาติได้เห็นว่ามันจะแพร่กระจายได้เร็วแค่ไหนและมนุษย์จะถูกกำจัดไปได้กี่คน วีริลลอนปรากฏตัวในโลกแห่งความเป็นจริงของคุณในยานอวกาศที่ปกปิดตัวและโจมตีห้องแลบชีวภาพด้วยอาวุธกาแล็กติก ส่งผลให้โครงสร้างทางทหารถูกทำลาย ทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่และจุดชนวนให้เกิดการปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากมันบนพื้นผิวของดาวเคราะห์สิ่งอำนวยความสะดวกจำเป็นต้องถูกทำลายเนื่องจากมันเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ต่อการดำรงอยู่ของมนุษยชาติทั้งหมดบนโลก หากอารยธรรมมนุษย์ต้องการก้าวขึ้นสู่มิติที่ห้าไม่ใช่ทั้งหมดแต่หลายคนต้องเริ่มเติบโตเพราะตอนนี้พวกเขากำลังทำตัวเหมือนเด็กที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบต่อการกระทำเชิงลบของตนฉันได้เห็นความทุกข์ทรมานและพฤติกรรมที่ไร้มนุษยธรรมมากมายของวิญญาณบนโลกใบนี้มาเป็นเวลานานแล้วไม่มีภาพลวงตาเกี่ยวกับสิ่งที่ชั่วร้ายและสิ่งที่ไม่ใช่มันคือความจริงที่มนุษยชาติต้องการได้ยินโปรดทุกคนยอมรับความรักอันยิ่งใหญ่ของฉัน เลือกอย่างชาญฉลาดว่าคุณจะสนับสนุนใครและสิ่งใดด้วยพลังและจิตวิญญาณของคุณ แม่ไกอา ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกส ทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่